สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ มาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกันหาเงินฟรีไปด้วยกันนะฮะ วันนี้เราจะมาทำการถอนเงินในของตัวแอป ไทยเดลี่นะฮะ เนื่องจากว่าไม่ได้อัปเดตมันนานนะฮะ ไม่รู้ว่าในของตัวแอปไทยเดลี่นี้จ่ายเงินหรือเปล่านะ อันนี้คือเดี๋ยวเราต้องเป็นลองเป็นถอนเนาะ เนื่องจากว่าแอปนี้เปิดมันได้ค่อนข้างนานแล้วนะ ปีกว่าๆแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังจ่ายอยู่ไหม ส่วนการที่เราจะไปทำการถอนเดี๋ยวมาดูจำนวนเงินของผมก่อนนะฮะ ก็มีอยู่ที่ เจ็ดจุดสามสามห้า เอ้ย เจ็ดสามห้าห้า นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เข้ามาในของตัวแอปไทยเดลี่กันเลยนะ ครั้งที่ผมถอนล่าสุดก็ประมาณ สอง เดือนกว่าๆหรือว่าเกือบสองเดือนเลยนะครับ ไม่รู้ว่าในของตัวแอปนี้ยังจ่ายอยู่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน และผมได้ทำการเก็บเหรียญครบจำนวน ห้าแสน เหรียญหรือว่ามีมูลค่าประมาณ ห้าร้อย บาทแล้วนะฮะ จะลองมาทำการถอนดู ว่าเข้าหรือเปล่า ถ้าเข้าไม่เข้ายังไงนะครับ ถ้าเข้าจะได้บอกทุกคนว่าถ้าใครจะทำก็สามารถทำได้ แต่ถ้าไม่เข้าก็ไม่ต้องทำยังไง โอเค เรามาทำการถอนกันเลยดีกว่า มาตรงที่บัญชีของฉัน แล้วก็ไปตรงที่แลกเงินนะฮะ กดเข้าไปได้เลย เข้ามาดูแล้วนะฮะ ส่วนในการถอนเงินนะครับ ตอนนี้เหมือนว่าเขาจะปรับนะฮะว่า ปรับใหม่นะ เขาจะปรับปรุงใหม่นะ หรือว่าเขา คือเอาในของ หนึ่ง บาทมาแล้วนะครับ แล้วก็ สิบ บาท ห้าร้อย หนึ่งพัน เขาเอามาแล้วนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือมันจะมีในการถอนเป็นเหรียญคริปโต ถอนเข้าในของ Binance นะครับ ถอนเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที เหรียญ Stablecoin นั่นแหละนะครับ ถอนเป็นเหรียญคริปโตนะฮะ มันสามารถถอนเข้าในของ Binance ได้แล้วนะฮะ ไม่ อ่า ส่วนใครที่ไม่ ไม่ถอนเป็นเหรียญคริปโต ก็จะถอนเป็นในของ True Money Wallet ก็ได้นะ แล้วแต่ทุกคนจะชอบนะครับว่าจะถอน ไปช่องทางไหนเนาะ อ่ะ ส่วนในของ True Money Wallet หรือ อ่า การเติมเงินเข้าเบอร์มือถือก็สามารถเติมได้ แต่ใครที่มาครั้งแรกหรือว่าสมัครมาครั้งแรกก็สามารถทำการถอนหนึ่งบาทได้เลย ไม่มีเหรียญก็ถอนได้ ถ้าเข้าอย่าเล่นต่อก็เล่น แต่ถ้าไม่เข้าก็ไม่เล่นต่อก็ไม่ต้องเล่น ถ้าไม่เข้าก็ไม่ต้องเล่น <laughs> ตามนั้นนะฮะ อ่ะ ส่วนการเปลี่ยนเบอร์ต่างๆก็น่าจะเปลี่ยนเบอร์ไม่ได้ละ อ่ะ การถอนห้าร้อยของผมนะ จริงๆเมื่อก่อนผมเคยถอนห้าร้อยแล้วแหละ ตรงนี้เห็นปะ ห้าร้อยเนี่ยนะแต่ว่าวันนี้ผมมันถอนครั้งที่สองไม่รู้ว่ามันถอนซ้ำได้หรือเปล่า อันนี้ลองก่อน เพราะว่าเขา ได้ทำการรีเซ็ตใหม่แล้วนะ ผมคิดว่าเขารีเซ็ตใหม่น่าจะถอนได้นะครับ กดไปตรงที่ห้าร้อยบาทนะฮะ และยืนยันในการแลกรับ ข้างล่าง ถอนง่ายๆ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งนึง โอเค เขาบอกว่าการได้รับสำเร็จแล้วนะฮะ รอภายใน สามถึงเจ็ด วัน เมื่อก่อนเขาให้เรารอ หนึ่งถึงสาม วัน แต่ตอนนี้เขาเลื่อนไปเป็น สามถึงเจ็ด วันแล้ว ก็รอไปเลย เจ็ด วันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ครั้งที่แล้วที่ผมถอนในของส่วง ห้าร้อย บาท ก็คือผมรออยู่เวลา สาม วันนะ สาม วันเกือบเจ็ดวัน สาม วัน สี่ วันนี่แหละ ผมถึงจะได้รับในของ ห้าร้อย บาทนะครับ ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะต้องรอนานเท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่สถานะการตรวจสอบก็กำลังตรวจสอบอยู่การถอน ห้าร้อย ก็ถือว่าถอนได้ เหมือนว่าเขาจะรีเซ็ตแล้ว สามารถถอนได้ ถอนไปที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าในของตัวแอปนี้ยังจ่ายอยู่หรือเปล่าในของตัวแอปไทยเดลี่นะฮะ สรุปว่ามันยังจ่ายเหมือนเดิมนะฮะ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะฮะ อืม ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งนาทีคือเกินสองนาที อืม นี่เห็นปะรายการก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือไทยเดลี่นะครับ แล้วก็การถอนของคุณมาถึงแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณถอนเงิน ห้าร้อย บาทเสร็จสิ้นสำเร็จเนี่ย เติมเงิน ห้าร้อย บาทเข้าในของ True Money ของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ก็สรุปว่าในของตัวแอป ไทยเดลี่ นี้ก็ยังจ่ายเงินตามปกติ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในของ True Money ก่อนนะฮะ ตอนนี้มาอยู่ในของ True Money แล้วนะฮะ กดเป็นของรายการ รายการแล้วมาดูตรงนี้ นี่ที่ผมได้รับมา เท่าไหร่ วันที่ ยี่สิบแปด นะฮะ พฤษภาคมปี สองห้าหกห้า หรือก็คือ สองศูนย์สองสอง นั่นแหละ เวลา สิบนาฬิกาสิบสามนาทีได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยจำนวน ห้าร้อย บาท ปึ๊บ นะ ก็นี่เลยนะฮะ ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ที่จำนวนอยู่ที่ เจ็ดแปดห้าห้า นะฮะ ส่วนของตัวแอป ไทยเดลี่ ที่ผมถอนไป ห้าร้อย บาท มันก็ยังอยู่ แสดงว่ามันสามารถถอนได้เรื่อยๆนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ สามารถถอนได้เรื่อยๆนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าผมถอนไปแล้ว สอง รายการมันก็ยังถอนได้อยู่นะฮะ นี่เลย ห้าร้อย บาทสถานะก็ได้รับมาแล้วนะครับ ผมถอนไปในของวันที่ ยี่สิบแปด เดือนห้านะ หรือพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสอง นาทีก็รอแค่หนึ่งนาทีก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าค่อนข้างไวนะครับ ไว ไวดี ไวดี แสดง แสดงว่ามันยังจ่ายอยู่นะ อ่ะ สำหรับใครนะครับที่อยากทำในของตัวแอป ไทยเดลี่ นี้อีกครั้งหนึ่งก็สามารถทำการโหลดแอปได้ใน Play Store หรือจะกดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดแอปใน Play Store ทำกันได้เลย ส่วนในการสมัครก็ให้เราทำการผูกเบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับ ให้เราทำการลงทะเบียนด้วยเบอร์โทร True Money Wallet ของเรา และมันก็จะเข้ามาในส่วนของ Thai Daily หรือจะสมัครด้วยนะของอีเมลทาง Google ก็ได้นะฮะ แต่ผมไม่แนะนำว่าให้เราลงทะเบียนหรือว่าสมัครด้วย Facebook นะ ก็มีประมาณนี้เนาะ ส่วนเมนูทั้งหมดที่มันมีมานะฮะ ก็จะมีในของหน้าบัญชี อ่า หน้าบัญชีปุ๊บ นี่มีประมาณนี้ ส่วนใครที่จะทำการเชิญเพื่อนก็สามารถเชิญเพื่อนได้จากตรงนี้เมนูนี้เชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลต่างๆ กดเข้าไป กดเข้ามากดเข้ามาปื๊ดนี่ ใครที่จะทำการเชิญเพื่อนก็กดจากตรงนี้เลย ชวนเพื่อนมาสร้างรายได้ทันทีกดเข้าไปได้เลย หรือไม่จำเป็นต้องกดก็ได้นะ กดจากตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ทำการคัดลอกลิงก์ตัวแอป Thai Daily ได้เลยเมนูนี้นะฮะ นี่นะ พอเสร็จแล้วอย่างแรกต่อไปนะครับ ก็ให้เราทำการครอบรหัสแนะนำของเราให้เขาไปใส่รหัสแนะนำของเรา และเขาจะได้เหรียญอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เหรียญ และเราก็จะได้เหรียญอยู่ ไม่รู้ประมาณเท่าไหร่นะ ห้าร้อย เหรียญหรือเปล่านะฮะ น่าจะ ห้าร้อย เหรียญนะ เขาน่าจะได้อยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญ เราน่าจะได้อยู่ที่ ห้าพัน เหรียญ เออ น่าจะประมาณนี้นะฮะ เพื่อเอาไปแลกเงินนะฮะส่วนเมนูในการใส่รหัสแนะนำนะฮะ ตอนที่เราสมัครมาครั้งแรกมันจะมีช่องในการสำหรับภารกิจมือใหม่เนาะ ตรงนี้ภารกิจรายวันนะ มันจะมีของภารกิจมือใหม่ และมันก็จะมีช่องในการใส่รหัสอ้างอิง หรือว่าใส่รหัสเชิญเพื่อน หรือว่ารหัสอ้างอิงต่างๆเนาะ มันจะมีเมนูนี้ก็ให้เรากดเข้าไป ซึ่งใครที่ไม่เข้าใจว่าเมนูนั้นอยู่ตรงไหนก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปดูได้นะ ผมได้ทำเอาไว้ให้แล้วนะครับ หรือจะไปหาดูในช่องอื่นก็ดูได้นะฮะเมนูพวกนี้สามารถมากดดูได้กันเลยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ แค่ทำการกดเข้าไปอย่างเช่นจับรางวัล กดเข้ามา แล้วก็ทำการลุ้นว่าเราจะได้รับรางวัลกี่เหรียญนะครับ หนึ่งวันลุ้นได้หนึ่งครั้ง ถ้าเราอยากลุ้นต่อเราก็ดูวิดีโอข้างล่างเพื่อรับรางวัลได้ อ่า มันก็จะมีในของการดูวิดีโอนี่ ดูวิดีโอก็ได้รับเหรียญนะ ดูวิดีโอได้รับเหรียญ คลิปเด่นต่างๆ นี่ อ่านข่าวต่างๆ กดรับเหรียญจากเมนูพวกนี้ต่างๆมีประมาณแค่นี้นะครับ เนื่องจากว่ามันง่ายมาก มันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยในของตัวแอป Thai Daily นี้เล่นง่ายๆครับ และได้เงินจริงด้วยสำหรับใครที่จะดูวิดีโอก็มาดูในของตัวแอป Thai Daily ได้เช่นกัน เมนูพวกนี้ก็มาหาดูได้นะครับ มาหาดูได้นะ ประวัติเหรียญของเราก็จะอยู่ข้างบนนี้ว่าเราได้เหรียญประมาณเท่าไหร่ ถอนประมาณเท่าไหร่ กดไปดูได้ปุ๊บ นี่เมื่อกี้ผมได้ทำการถอนเงินไปห้าร้อยบาท ก็ใช้เหรียญอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน เหรียญในการแลกรับเงิน ก็แลกรับไปที่เรียบร้อยนี่นี่เลยประวัติทางธุรการต่างๆ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ใครที่มีปัญหานะครับ เรื่องที่ว่าสมัครไม่ได้หรือว่าถอนเงินไม่เข้า สามารถติดต่อได้ ตรงนี้มาตรงที่ภารกิจ และมันก็จะมีคำว่าเยี่ยมชมเพจ อ่า อันนี้คือเป็นเพจในของตัวแอป Thai Daily ใครที่มีปัญหาต่างๆ กดโกเข้าไปและไปแจ้งเข้าไปได้เลยว่าถอนเงินไม่เข้าต่างๆ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมา เดี๋ยวเขาจะตอบมา นี่ผมไม่รู้ว่า อ่าเขาจะตอบมาช้าหรือไวนะ อันนี้แล้วแต่ทางเพจเขานะฮะ วันนี้มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจมาทำด้วยกันก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store ได้เลย หรือใครที่มีรหัสแนะนำทิ้งรหัสแนะนำของเราเอาไว้ในใต้คลิปได้ หรือจะใส่รหัสแนะนำของเพื่อนๆของผมก็ได้เช่นกันนะครับ เพื่อรับเหรียญฟรีๆไปทำการถอนเงินเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ ในของตัวแอป ไทยเดลี่ นี้ยังจ่ายเงินอยู่ปกตินะครับ และไวเหมือนเดิม